ถึงแล้วฮะร้านห้องแถว
ครับกลับมาแล้วหลังจากที่ไปซิ่งซอยหนึ่งมา รบกวนหน่อยนะคะเรานั่งตรงไหนกันเจ้า
ริมหน้าต่างเจ้า
ดีไหมต่างกันเจ้า รับคนเข้ามากะ ร้านนี้นะคะไม่อยากจะบอกดิฉันมาเมื่อปลายปีที่แล้วรู้ไหมคะดิฉันเจอใคร
ใครฮะ
บี้สุกฤษฎิ์
โอ้พี่บี้ก็กินร้านนี้
พี่บี้กีร้านนี้แล้วนั่งอยู่งี้กับคุณแม่ค่ะมาใช้เวลาช่วงปีใหม่กับคุณแม่ อ้อมก็ถามน้องบี้บี้ครับถ้าพี่อยากไปวัดเงียบๆเบาๆตอนกลางคืนเนี่ยวัดไหนน้องบี้ก็แนะนำ
นี่ ตอนกลางคืนเนี้ยครับ
ไหว้พระข้ามปีค่ะ
อ๋อตอนปีใหม่
สวดมนต์ข้ามปีตอนปีใหม่ อ้อมว่าเขาน่ารักดีนะมันงานยุ่งไงแต่เขามาใช้เวลากับคุณแม่
มาแล้วอาหาร ขอบคุณครับเจ้า
ปกติอ้อมทานอะไรนะอ้อมทานแหนมใช่ไหมฮะมันจะมีแหนม ที่เป็นแหนมกระดูก
มีอร่อย
มีอร่อยไหมมันชื่อมีอร่อยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ต้องบีบมะนาวไว้พี่อาร์ตต้องคลุกไหม
ของผมมันกำลังดีเลยฮะ แกงไก่แล้วกัน
นี่คือข้าวตังใช่ไหม
บ้านๆมากข้าวตังครับผม
หน้าตั้งเลย
ต้องจิ้มน้ำพริก
ข้าวตังเหรอนี่
ฮะ
อันนี้ข้าวตังเป็นปะ
ทานแต่ทานได้แต่ไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะ
อันนี้อร่อยพี่อาร์ตแป้งเขาทอดแบบขนมปังเอ้ยไม่ขนมปัง ข้าวเขาทอดพอดีเลยอ่ะ
ครับ
ข้าวเขาทอดพอดีอ่ะเนอะ
โอ้ฮะ
เป็นเด็กที่ไม่ค่อยชอบกินแต่กินรสชาติโอเคไหม
ใช่ ได้เลยครับ
ข้าวตังเขาแบบกรอบพอดีอ่ะพี่อาร์ตแล้วมันแบบเฮ้ย ไม่ได้เลยแพ้ทาง
น้ำตะไคร้ กินเข้าไปแล้วยุงไม่มีกัด
อ้อมก็ไม่รู้ว่ารู้จักร้านนี้ได้ยังไงแต่มันนานมากแล้วเนี่ยสำหรับอ้อมอ่ะ อ้อมมามันก็กินนะพี่อาร์ต
ครับ
นานมากครับ แต่ชอบมาแล้วเจอบี้เนี่ย happy ที่สุด
วันนี้กินกับพี่บวมก็ได้ครับ วันนี้มาเจอพี่บี้
อ๋อบี้กับบวม น่าเจอมากเลยนะพี่บวมเนี่ย
<laughs>
ต่อจากร้านห้องแถวแล้วเรามาต่อกันที่ร้านต่องค่ะ อยู่ที่ซอยนิมมานซอย 13 ร้านนี้จะเน้นบรรยากาศสบายๆ ชิลๆค่ะ อาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นเมือง เดี๋ยวตามพี่อ้อมและน้องอาร์ตไปชิมกันต่อเลยค่ะ
อะไร
ชอบร้านอาหารแบบ อย่างเงี้ย จัดๆหน่อย
อ๋อรสจัดไม่บอก แล้วมาเชียงใหม่นะคะมีหลายแบบจริงๆจะกินแบบไหนเนี่ย
ครับ
มีให้เลือกแบบเยอะมากอะเยอะจริงๆร้านต๋องค่ะ
นี่ชื่อร้านว่าร้านต๋อง ครับพี่อ้อมมาบ่อยไหมฮะ
ปีที่แล้วมาค่ะปีที่แล้วมาคือรุ่นน้องบอกแล้วเฮ้ยพี่มาร้านต๋องอะตอนเที่ยงๆอะระวังเต็ม
อืม
เที่ยงเนี่ยเต็ม6 โมงก็เต็มต้องจองเปล่าจองไม่ได้เลย ก็มาแบบแล้วก็จะเห็นว่ามาเป็นครอบครัวก็มีนะคะหรือแบบกลุ่มเพื่อนเขาก็จะมาคือว่ามันเป็นอาหารกินสบายๆบ้านๆเนี่ยแหละ แต่ว่าบรรยากาศก็คือเอานั่งสบายอ่ะ
ครับ ไก่ทอดนี่เขาขึ้นชื่อเลยไหมครับพี่อ้อม
ไก่บ้านแกสิหมูปะล่ะ
อ๋อหมูทอดใช่
กินไปจะครึ่งจานมาไก่
ครับหมูสามชั้น
หมูสามชั้นทอดของขึ้นชื่อค่ะที่ให้พี่อาร์ตชิมวันนี้เนี่ยเป็นของแบบ เห็ดเผาะ หมูสามชั้นทอดอันนี้ไข่เจียวลาบนะคะอันนี้ออเดิร์ฟ
ครับ
อันนี้แกงเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
ออเดิร์ฟก็เต็มคราบส่วนใหญ่ออเดิร์ฟก็จะประกอบไปด้วยใช่ไหม
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ไส้อั่วแคบหม
แหนมู
แหนมหมูยอ
แล้วก็ผัก
แล้วก็ผัก
นิมมานซอย13
13ค่ะไม่นิมมานซอย13
เข้ามาประมาณครับ
ซอย9 เนี่ยก็จะร้านกาแฟคือจริงๆนิมมานเนี่ยร้านกาแฟเยอะมากนะ
ครับ
คือถ้ามองกันเนี่ยนิมมานเนี่ยกาแฟเยอะร้านนู่นร้านนี่เยอะกาแฟเยอะมากอ่ะเวลาพี่อาร์ตมาพี่อาร์ตกินอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับพี่อ้อม
วันๆอาร์ตทำอะไรมาเวลามาเชียงใหม่
โรงแรม
ใช้บริการแต่ room service
ใช่
ไม่เอามาเปิดโลกเลยเหรอ
แล้วที่น่ากลัวก็คือแบบ ถึงโรงแรมก็คือกะเพราหมูไข่ดาวอ่ะ
ไม่เห็นโลกเลยเหรอวะพี่อาร์ต
ไม่เห็นเลย
ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะคะเมื่อก่อนพิมก็ไม่เห็นอ้อมก็หมกตัวอยู่กับโรงแรมอยู่บ้านอ่านหนังสือ
ครับ
แต่พอถึงวันหนึ่งออกมาบ้างก็ไม่ได้เสียหายก็ มันก็มีวิธีออกมาว่า เราอยากออกไปในที่ที่ใครๆเขาก็ไปกัน ที่เขาว่ากันว่าก็ได้หรือ
ฮะ
เราอาจจะไม่ได้ไปที่ที่เขานิยมมากแต่ถูกปากเรา
ครับ
อันนี้ก็ได้แต่เราก็อันเนี้ย เรามาเช็คอินในแง่ที่ว่า ร้านที่อร่อย แล้วใครๆเขาก็มาได้รับความยอมรับ
วันนี้ถือว่าครบรสเลยครับพี่อ้อมครับ
เดี๋ยวยังมีร้านมีขนมหวานค่ะ
เอามีเหรอฮะ
ร้านกาแฟค่ะต้องพาไป
อ๋อนึกว่าจบที่ร้านนี้นะยังนะครับ
ไม่ค่ะยังค่ะยังไม่จบค่ะ เรื่องของเรายังไม่จบค่ะ
จากอาหารพื้นเมืองเรามาต่อกันที่ของหวานค่ะ ที่ร้านแบบแนวๆอย่าง Mood Mellow ค่ะ ร้านตกแต่งออกมาได้สวยแปลกไม่ซ้ำใครเลยทีเดียว ร้านนี้อยู่ที่ถนนสิริมังคลาจารย์ ซอย 13 ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 5 โมงครึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือที่พี่อ้อมบอกว่าถ้ามาเชียงใหม่ต้องมาร้านนี้
เข้ามาเขาต้องมาร้านนี้ร้านนี้กี่ปีแล้วนะคะ พร้อมกับโรงแรมใช่ไหม โรงแรมก่อนแล้วร้านนี้ตามมาใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ยเขาบอกอร่อยเพื่อนก็บอกว่าอร่อยลานพายนะคะแต่ทางร้านบอกว่าแบมบินี่ก็อร่อยใช่ไหมคะ โอ้ยแหมณเดชน์มารายการเราณเดชน์ก็ไม่บอกณเดชน์อยากทานอะไรครับณเดชน์จะกินอะไรครับ ฮะ หน้าไว้ หน้ายาวใช่
โห
แหมพี่อาร์ตเป็นคนเปิด
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ไปเลย
อีกสักคำพอละ
ออมดีใจที่อาร์ตกินได้ คือสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแล้วถ้าถึงที่สุดแล้วมันทานได้เนี่ย
ใช่
แปลว่า happy นะ
อันนี้ถึงร้านกาแฟแล้วครับอีกหนึ่งร้าน
ค่ะ เราก็มาปิดท้าย
ร้านแรกเราเจออะไรอะอาหาร
อา
เหนือ
หารไทยใช่ไหมคะที่ห้องแถวแล้วไปต่อตองอาหารเหนือแล้วก็มาขนมงี้
ครับ ใช่
ที่มูดเมโลโอ้โหขอมาปิดตรงนี้แล้วกัน
ตอนนี้แค่ตบหน้าอกที่กินไปทั้งหมดออกหมดเลยนะ
เมื่อกี้เราเข้ามาตรงซอยสวัสดี
สหัสดี
เสวี3
สหัสดีเสวี3
คือซอยเนี้ยหาให้เจอแล้วเป็นซอยที่3
ครับ
พอซอย3ปั๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ100 เมตรอยู่ขวามือนี่ค่ะเป็นร้านที่เราภูมิใจ
ชิวๆเนาะ
มีฝรั่งเต็มเลย
อ๋อส่วนใหญ่เป็นฝรั่งนั่งกัน
ฝรั่งเต็มเลยฝรั่ง พี่อาร์ต
ครับ
พี่เอามาร้านเนี่ย มันเป็นความใฝ่ฝัน
ทำไมอะฮะ
พี่อ้อมเคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งออกทีวีบ่อยๆคืออ้อมเห็นเขาออกรายการนู่นรายการนี่อ้อมรู้สึกว่าอ้อมชื่นชมเขา ในแง่ที่ว่าพูดถึงคนดอยคนบนเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
บางคนก็จะมองว่า เขาทำไร่เลื่อนลอยทำนู่นทำนี่แต่เนี่ยเขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียนหนังสือแล้วเขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้แต่ว่าเขาก็ใช้ความขยันอะไรบางอย่างแล้วก็ฝ่าฟันได้จนวันหนึ่งเขาเอา สิ่งที่เหมาะแบบว่าอยู่ในชุมชนของเขาอะมาขยายอะ แล้วเขาส่งกาแฟเขาไป ประกวดอ่ะ มันและนี่คือเท่าที่อ้อมจำได้นะนี่คือเรื่องเท่าที่อ้อมจำได้จากการดูแล้วอ้อมรู้สึกว่าถ้ามาเชียงใหม่อ้อมอยากมาที่นี่
แล้ววันนี้ ครับ แล้ววันนี้รายการของเราไม่ธรรมดาครับเราได้เชิญพี่ ซึ่งเป็นร้านของพี่เขาเองนะครับได้เชิญพี่เขามานั่งคุยกันแล้วด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และตัวจริงหล่อในทีวีนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
คุณพี่ชื่อคุณพี่
<laughs> ขอบคุณครับลีครับผม
ลี
ตอนนี้ลีอายุเท่าไหร่ครับ
ถูกครับผม 27ครับ
27
ครับ
เด็กกว่าพี่อาร์ต2 ปี
ใช่
2 ปีแต่มี เขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดี
เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะคะเขามองโลกแง่ดีแต่ก่อนที่เราจะคุยกันสักสั้นๆเนี่ยพี่ลีแนะนำกาแฟอะไรให้พี่อ้อมทานตอนนี้ไหมครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวให้น้องทำให้นะลาเต้ร้อนครับ
ครับ
ครับ
แล้วพี่อาร์ตเอาอะไรพี่อาร์ตอยากกินเย็นใช่ไหม
ลาเต้ร้อนไหม
ของผมเป็นเมนูเย็นเลยฮะ
ถ้าไปเย็นก็เอาเป็น เชคาราโต้ไหม
พี่ครับเอาชูการ์ดาวเยลอันนึง
ไม่ใช่แล้วช็อกโกแลตโต
อ๋อชูการ์ดาว
นะคะก็กว่าจะมาวันนี้มันยากมากไหม
ยากแต่ว่าถามว่า ยากเกินแล้วที่จะทำได้เปล่าก็ไม่ได้ยากเกิน
แสดงว่าถ้าคำว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้มันจริง
ถูก ต้อง
ใช่ไหมเพราะตอนเข้ามาเรียนที่เชียงใหม่คนไม่โอเคได้เลย
จริงๆแล้วลีไม่ได้เรียนที่เชียงใหม่เลยลีไปโตในวัดม.1 ถึงม.3 ก็บวชเรียนม.4 ถึงม.6 ก็เป็นเด็กวัด ก็ได้ศึกษาทั้งทางธรรมและทางโลกไปพร้อมกัน
อืม อืมแล้วการศึกษาทางธรรมมันช่วยอะไรไหมครับ
แน่นอนครับเรื่องของจิตใจเรื่องของการมุมมองต่างๆในชีวิต
เคยท้อไหม
เคยท้อไหมเคย
ท้อแบบไม่เอาแล้วทิ้งแล้วอ่ะ
แบบนั้นไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับ
ครับไม่ได้ทิ้งครับพี่ คือท้อนี่คือ ท้อที่ว่า โอกาสเราไม่มีเท่ากับคนอื่นหรือเปล่าบางทีเราพูดภาษาไทยเนี่ย ก็ไม่ค่อยชัด ทำให้ท้อได้เหมือนกัน
อัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี้
อะไรของใคร
ครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟอันนี้ของเชคาราโต้ครับ
เชคราโด
เย็นนะฮะ
เชคาเย็นครับ
เฮ้ย
เย็นเจี๊ยบไอแลนด์เลยครับนะ
เฮ้ยพี่อาร์นะถ่ายรูปป่ะ ยังไงทำตัวเป็นวัยรุ่นอ่ะขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่อ้อมครับ ลาเต้
อาร์ตรู้ว่าเขาไประดับโลกมาแล้ว
ยังอันนี้ไม่ทราบพี่ไม่เห็นพี่อ้อมถาม
อ่ะพี่อาร์ตไปถามมาเลยขอพี่อ้อมนั่ง จิบกาแฟของตนบ้าง
ได้ฮะ ไปแข่งหรือไปอะไรมาครับพี่ลี
กาแฟอาขามาเนี่ยคือเริ่มต้นจาก การที่เราสอบหาเวทีที่เราจะแนะนำกาแฟของไทยคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ลีเริ่มต้นเนี่ย มีแต่คนบอกว่ากินกาแฟไทยอร่อยแล้วบอกกินกาแฟไทยปุ๊บ ยี้กันอ่ะผมก็เลยว่าอ่ะงั้นลองดูซิเราไม่อยากให้คนไทยด้วยกันเองมองว่า
ไม่ต้องกินกาแฟไทยหรอกกิน
กาแฟไทยไม่ดีเนี่ยเอ๊ะจริงๆแล้วไม่ดีหรือเปล่าเราก็ไม่ใช่เป็นคนเอ็กซ์เพรสนะผู้เชี่ยวชาญ เอ๊ะลองดูซิก็เลยอ่ะ
เอ็กซ์
มาช่วยกันทำกาแฟปลูกกาแฟที่ดีจากชาวบ้านเนี่ยนำส่งเข้าประกวดที่ปีแรกที่ ลอนดอน
โอ้ปีแรกอะนะ
ก็ผลออกมาคือกาแฟไทยก็ได้รับการคัดเลือกให้ไปใช้บนเวทีกาแฟโลก
โอ
ก็
้
มีไม่กี่ กาแฟในโลกนี้ที่มีโอกาสได้เข้าไป
อันนี้อยากถามว่าตอนที่เราเริ่มเปิดร้านใหม่ๆมีแบบ มีคนมาเหมือนเป็นข้อครหาเหมือนว่าเฮ้ย เปิดทำไมเปิดแล้วจะดีเหรอเปิดแล้วจะ เหมือนแบบชี้นำเราทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนแบบมาว่าเราก่อนเนี้ยมีไหม
มีเยอะครับจริงๆปีที่ผมเปิดเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นปีที่ เขาเรียกว่าอะไรตลาดโลกกำลังแย่เขาก็ถามว่าคนอื่นเขาตื่นเต้นเขากลัวที่แล้วก็จะปิดแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมเราถึงไป จะเปิดอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเรายังไม่เคยเปิดเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ได้หรือว่า
ถ้าไม่ลองจะรู้ได้ยังไงวันนี้นี่ครบทุกรสเลยครับพี่อ้อมครับ
จะลอง
มีความสุขดีนะ
ตั้งแต่ มาเจอบรรยากาศดีๆที่เชียงใหม่
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยการเข้าวัดก่อน
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ทานอาหาร โอ้โหแน่นอะวันนี้แน่นคือกินกันเต็มที่แล้วก็ปิดท้ายด้วยร้านกาแฟของพี่ลี
ค่ะ อือฮึ
ชื่อร้านอีกทีนึงชื่ออะไรฮะ
กาแฟอาคาอามาครับ
ก็ขอบคุณพี่ลีอย่างแรงแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสเราจะมาเยี่ยมเยียนกินกาแฟใหม่นะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณลี
ครับขอบคุณ
มากครับพี่ลี
ครับ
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 สวัสดีครับนะคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมเอาไว้ตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะทัวร์ทำทัวร์เที่ยวมันก็เรื่องเดียวกันนะคะไม่ว่าคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
จะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ เห็นเราแน่นอนความสนุกมาแน่
ครับ
สาระได้ไหมพี่
ได้ด้วยครับครบทุกอย่างครบทุกรสในรายการทำทัวร์ครับ
นะคะ แล้วสัปดาห์หน้าล่ะพี่
สัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่
นะคะ
ไม่ไปไหนมาทั้งทีต้องยิงยาวจ้า นะ
<laughs> งั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าชอบใจอะไรยังไงเข้าไปได้ที่
ครับ facebook.com/tamtourgreenchannel นะครับ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ